เออ ได้แล้ว เออ โอเค ได้แล้ว กว่าจะได้ มาเลย มาเลย ฮัลโหล ฮัลโหล เอา นั่นไหน ฮัลโหล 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 โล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  ฮัลโหล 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 test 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 ฮัลโหล 1 2 ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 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 1 2 3 ฮัลโหล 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 test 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 ฮัลโหล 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 test 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 ฮัลโหล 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 1 2 3 4 ฮัลโหล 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 ไม่ได้อีก 3 -3 1 2 3 test test ฮะ ครับ โทรศัพท์ผมครับพ่อ รับได้ไหนอ่ะ อึ๊บ โอ้ งั้นคุยกันในนี้ดีกว่า อ่ะบอก แบตผมไม่มีจะเอาอันนี้มาแทน